สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องที่ต้องระวังนะครับของชาวราศีมีนนะ คุณต้องระวังเรื่องใดบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามา เรียนรู้ดูไพ่กันนะครับ จะใช้ไพ่ทั้งหมด10ใบในการอ่าน ไพ่แต่ละใบมันก็จะมีหัวเรื่องหัวข้อประจำตำแหน่งไพ่ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ ราศีมีนคุณต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง เรื่อง ตอนนี้เป็นยังไงสบายดีกันทุกๆท่านนะครับ เรียบร้อย ได้แล้ว10ใบ โอเค ใบที่1ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใบที่1บอกว่าตัวคุณ ในมิติของการใช้ชีวิต ในมิติของการใช้ชีวิตนะ ต้องระวังเรื่องใดบ้าง ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เหตุการณ์สภาวะการความรู้สึกจะเกิดขึ้นอะไรที่เราต้องระวัง โอ้โห Devil ขึ้นในตำแหน่งที่1เนี่ยคือระวังอะไร ระวังเรื่องความต้องการของตัวเอง ความต้องการในที่นี้คืออะไร การที่เรายึดมั่นถือมั่น หลงไหลอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเป็นพิเศษไง ผมยกตัวอย่างนะ ในมิติของการใช้ชีวิตบางทีเราไปยึดกับการมีชีวิตแบบนี้มากจนเกินไป บางครั้ง เราก็มีความต้องการมากจนเกินไป ต้องการให้ได้แบบนั้น ต้องการแบบนี้ ต้องการของสิ่งนั้น ต้องการแบบนั้น ต้องการแบบนี้ ถ้าเราต้องการมาก หลงไหลมาก ยึดติดมาก เราก็จะทุกข์มาก เดวิลคือการหลงไหลมัวเมา ทำอะไรที่มันมาก มากมากกว่าปกติ บางทีมันก็จะโอเวอร์ได้ใช่ไหม ผมยกตัวอย่างเช่น การกินหมูกระทะ ถ้าเรากินมากจนเกินไป มันก็รู้สึกเลี่ยนใช่ไหม มันก็จะแน่นใช่ไหม เห็นไหม ถ้าเราไปทำอะไรมันมากๆมากๆเข้า มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพและร่างกายของเรา โอเคนะ เพราะฉะนั้นในมิติของการใช้ชีวิตระวังเรื่องความต้องการ บริโภคแบบมากๆ มีความต้องการอย่างแรงกล้า มีความต้องการมากกว่าเป็นพิเศษ อันนี้ต้องระวัง ใบที่สองครับ คุณต้องระวังเรื่องใดเป็นพิเศษ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยระวังในมิติของตัวเราคือความต้องการที่อยู่ในใจใช่ไหม อันนี้คือ ทั่วๆไป แต่ทั่วๆไปเนี่ยต้องระวังพิเศษเรื่องใด หกถ้วย ระวังเรื่องใดบางทีหกถ้วยเนี่ยเดวิลกับหกถ้วยบางทีมันแบบว่าให้ตัวเองมากเกินไป ใส่ใจตัวเองมากเกินไปได้ไหม หรือว่าเราให้คนอื่นมากจนเกินไป พอเราหลงไหลเรารักใครมากๆเราก็ทุ่มเทเขาให้หมดเลยไง เดวิลหกถ้วย ระวังเรื่องอะไรระวังเรื่องความต้องการระวังไปหลงนะ หกถ้วยระวังอย่าไปให้เขามากไปนะมีเท่าไหร่ให้เขาหมดนะระวังนะ ราศีมีน มีเท่าไหร่ก็ให้เขาหมด ระวังระวังให้ดี สองใบนี้นะ แหม ใจดีใช่ไหมราศีมีนพอรักใครขอให้บอกนะพร้อมที่จะทุ่มเทให้แต่ ให้ดูตัวเองด้วยเผื่อไว้ให้กับตัวเองด้วยอย่าไปให้เขาหมด โอเค ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้า คนที่มีอายุมากกว่าเราคนที่มีตำแหน่งมากกว่าเราเราควรระวังเรื่องใด The Star The Star เนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องของความช้านะ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้ากว่าจะทำเรื่องกว่าจะเสนอกว่าจะพูดคุยกว่าจะอะไรโอ้โหช้าลีลา เฮ้ย เราก็ด่วนใจร้อนอยากจะรีบๆทำนะอยากจะรีบๆเสร็จอยากจะรีบไปพักผ่อนอยากจะรีบกลับบ้านหัวหน้านี่ช้าลีลา กว่าจะทำอะไรเสร็จ ยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่กว่าจะขอคุยเรื่องอะไรต่ออะไรกว่าจะตัดสินใจช้าเหลือเกิน The Star ทำอะไรก็ชักช้าค่อยๆเป็นค่อยไปมันไม่ทันใจใช่ไหม ระวังไม่ทันใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช้าเชื่องช้าแล้วเรามาดูลูกน้องบริวารมั่ง คนที่มีอายุน้อยกว่าเรา โอ้โห หัวหน้าผู้ใหญ่ว่าช้าแล้วนะเจอลูกน้องนี่ก็เอาแต่คิดไม่ลงมือทำมาคิดอยู่นั่นแหละ ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ไปหาหัวหน้าไปหาผู้ใหญ่ก็กว่าจะตัดสินกว่าจะเดินเรื่องกว่าจะเซ็นกว่าจะอนุมัติกว่าจะอะไรโอ้ชักช้า ผู้ใหญ่ทำงานช้าเนาะ ราศีมีนไม่ชอบเลยแหละ พอไปเจอลูกน้อง คนที่อายุน้อยกว่าลูกน้องก็ทำงานแบบโอ้ อะไรเนี่ย ตัดสินใจเองไม่เป็นหรือไงเนี่ยต้องมาถามทุกเรื่องเลย เราต้องมานั่งคอยตอบทุกเรื่องเลยมานั่งชี้แจงมานั่งคอยบอกคิดเองไม่เป็นเลย โอเค เพื่อนฝูงล่ะ ไปหาเพื่อนเพื่อนเป็นไงมั่งโอ้เพื่อนเงียบเชียบเลยเพื่อนก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกัน เพื่อนไม่ให้การช่วยเหลือนะไปหาเพื่อนเพื่อนก็ ให้การไม่มีใครให้ความช่วยเหลือแล้วเพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่ไหวเขาก็แย่เหมือนกัน แล้วทีนี้คุณจะพึ่งใครล่ะทีนี้ล่ะ ใช่ป่ะ บางทีเราก็ต้องการแบบว่าต้องการด่วนๆใช่ไหมเดวี่บางทีอยากจะให้มันเสร็จทำให้มันเสร็จ อยากจะรีบๆจบ เจอหัวหน้าหัวหน้าก็ช้าเจอลูกน้องลูกน้องคิดเองไม่เป็นอีกโอ้โหเหนื่อย ไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็ไม่มีใครว่างเพื่อนก็แย่กันไปเพื่อนให้คำปรึกษาไม่ได้ โอเคล่ะราศีมีน คนใกล้ชิดล่ะคนรักคนใกล้ชิดเป็นยังไง โอ้โหเดทเลย โอเค ต้องระวังเรื่องอะไร เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเดทคือจุดเปลี่ยนผ่าน แล้วเราต้องมาระวังเรื่องอะไรล่ะไพ่เดท เรามาดูกันนะไพ่เดท ไพ่เดทเป็นเรื่องของการสื่อสาร ไพ่ใบเนี้ย การพูดคุยการติดต่อ ระวังเรื่องอะไรไม่ค่อยได้คุยกัน เรื่องการพูดเรื่องการคุยเรื่องการสื่อสาร ทำไมถึงไพ่เดทเป็นการสื่อสารล่ะเพราะว่าดาวพุธ ดาวแห่งการสื่อสาร อยู่สถิตอยู่ในไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นการแสดงออก พฤติกรรมเก่าๆ เห็นปะ บางทีอ่ะ เขาไม่คุยกับเราเขาไม่พูดกับเราเขาไม่สื่อสารกับเรา ไพ่เดท เจอสี่ดาบ เพื่อนก็ไม่คุย เพื่อนก็ปรึกษาอะไรไม่ได้ พอไปคนรักคนใกล้ชิด ก็สื่อสารไม่ได้อีกเช่นกัน เห็นไหมสี่ดาบดาวพุธก็อยู่ในสี่ดาบเรื่องการสื่อสารดาวพุธก็อยู่ในไพ่เดทอีก คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นราศีมีนตอนนี้ ไม่ว่าจะ ไปที่ไหนหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้เลยต้องพึ่งตัวเอง ไม่มีใครยอมคุยยอมพูด เพราะแต่ละคนเขาก็แย่ ใช่ป่ะคนแต่ละคนเขาก็แย่ไปหมดเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะระวังตัวเรานี่ก็ต้องระวัง อุปสรรคปัญหาต้องเผชิญ นี่แหละอุปสรรคปัญหาที่ต้องเผชิญเรื่องอะไรครับ มันไม่มีโอกาสอะไรเลยไม่มีใครหยิบยื่นอะไรให้เราเลยนะ ตอนนี้ปัญหาที่เจอเห็นไหมไปหาใครก็ไม่มีใครพูดด้วยไม่มีใครคุยแต่ละคนก็ แย่ๆกันหมดนะไปผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ช้าไปลูกน้องลูกน้องก็คิดเองไม่ได้ ใช่ปะก็หวังพึ่งใครไม่ได้นะไปที่เพื่อนเพื่อนก็ไม่คุยด้วยเพื่อนไม่ไหวเหมือนกันคุยกับคนใกล้ชิดคนรัก ก็โอ้ จบกันไปตั้งนานละ เห็นปะ อุปสรรคปัญหาที่ต้องเผชิญคือเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ ไม่มีใครช่วย เดวิลใบแรกผมเผลอๆว่า คุณต้องระวังอะไรระวังไม่สบายด้วยนะเดวิลอ่ะเป็นเชื้อหวัดติดหวัดด้วยนะ อาจจะมีโรคติดต่อจากคนใกล้ชิด เดี๋ยวต้องระวังได้ต้องระวัง เพราะว่า6ถ้วยอยู่ในตำแหน่งต้องระวังอะไรเป็นพิเศษล่ะ การติดต่อไง ใช่ป่ะโรคติดต่อ ไข้หวัด โควิดอย่างเงี้ยได้ต้องระวังเพราะว่าไพ่เป็นการปิดการสื่อสารหมดเลยอ่ะเพราะแสดงว่าเราเองนี่แหละอาจจะต้องมีอะไรกับตัวเราสักอย่างหนึ่งนะวิเคราะห์จากไพ่ ไม่สามารถพูดคุยกันได้แสดงว่า เราเองอาจจะ ไม่สบายป่วย เพราะว่าไพ่ไม่มีการสื่อสารใดๆทั้งนั้นเป็นการขาดการสื่อสาร โอเคไหมไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เลยนะหนึ่งถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะ ระวังในเรื่องของกิน ระวังนะใครเอาอะไรมาให้กินราศีมีนครับอย่าเห็นแก่กิน ดูก่อนเช็คก่อน บางทีของที่เขาเอามาให้เรากินคือของเหลือหรือเปล่าคือของที่เขาเองไม่กินหรือเปล่า มันมีอันตรายหรือเปล่าเราเช็คดูก่อนนะ ต่อไปครับใบที่8ทำอย่างไรให้ตัวเราเองนั้นปลอดภัยราศีมีนครับ1ไม้ เราต้องมาเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ เพราะ1ถ้วยคืออุปสรรคคือเราไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครหยิบยื่นอะไรมาให้เรา ทำอย่างไรล่ะ เราต้องขวนขวาย มันจะมีภารกิจมาให้เราทำใช่ปะ1ไม้คือเรื่องงานมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งหยิบยื่นมาให้ ทำอย่างไรตัวเราถึงจะปลอดภัยเราต้องรู้จักการ ช่วยเหลือตัวเอง1ไม้ หนึ่งไม้เราต้องเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ เริ่มที่จะป้องกันได้ไหม เริ่มที่จะดูแลตัวเอง หนึ่งไม้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ ให้การดูแลตัวเองนะคุณเริ่มที่ต้องมาเอาใจใส่ดูแลสุขภาพ ของตัวเองได้แล้วแหละ เรามองเห็นอะไรบ้างครับตอนนี้นะ ใบที่9เรามองเห็นอะไรบ้าง เพื่อการปรับตัว ให้โฟกัสไปที่ไม้ให้โฟกัสไปที่การดูแลเอาใจใส่เรื่องนี้ เพราะว่าตำแหน่งที่8ทำอย่างไรถึงจะปลอดภัย เราต้องกลับมาใส่ใจดูแล สุขภาพหรือว่าเราต้องเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละเพื่อตัวเรา ดังนั้นเรามองเห็นอะไรบ้างในการปรับตัวเราต้องนี่ไงเราต้องเอาใจใส่ เอาใส่กับการกระทำใหม่ๆดูแลเอาใจใส่กับสุขภาพของตัวเอง มาดูแลใจใส่ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเราเองให้เติบโต เพราะตอนนี้มันพึ่งใครไม่ได้แล้วแหละเพราะฉะนั้น ต้องพึ่งตัวเอง นะสองใบนี้มานี่แบบมาคู่กันเลยนะนี่หยิบยื่นมาให้พระเจ้าหยิบยื่นการกระทำใหม่ๆมาให้ เราก็รับการกระทำแล้วเราก็มาโฟกัสในเรื่องนี้ เห็นไหมว่ามันมีการเติบโตไม้สั้นมาพอถึงเราไม้ยาว พัฒนาในเรื่องของการเติบโตคือเราต้องเรียนรู้และเติบโตด้วยตัวเอง นี่ไพ่บอกแบบนี้ โอเคเราต้องหันกลับมาดูแลใส่ใจตัวเราเองนะ สุดท้าย เรื่องที่ต้องระวังในอนาคต อย่าไว้ใจ ไม่มีอะไรมันไม่สามารถที่จะเลือกได้ ผมมองเห็นอะไรรู้ไหม เหมือนคุณไปกินอะไรมาแล้วคุณไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยไพ่ถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งเนี้ยมีคนหยิบยื่นอะไรมาให้คุณกินหรือเปล่าแล้วคุณก็ป่วยไม่สบาย ไพ่บอกว่า เราต้องมาเรียนรู้ใส่ใจกับสุขภาพ ใครให้อะไรมา เราก็อย่ารับ ไม่ใช่ไม่รับรับมาแต่เราก็อย่าไปคือบางครั้งเขาเอาของให้เรามาเราก็รับด้วยน้ำใจใช่ไหมแต่เราจะกินหรือไม่กินมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม เราอาจจะรับเข้ามาแล้วเราก็ รู้สึกไม่ดีเลยเราก็เอาไปทิ้งนะไม่ใช่เราไปส่งต่อให้คนอื่นนะ เราก็เอาไปใส่เป็นทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ก็ได้ บางครั้งการให้อะไรเรามาบางทีเราเกรงใจไงมันทำให้รู้สึก เหมือนไม่สบาย ป่วยไข้ไม่สบายจากการกินอะไรสักอย่างผมมองนะ ดูจากภาพแล้วอะ เหมือนคุณไปรับอะไรมาสักอย่างหนึ่งไปทานไปดื่มมีคนเอาอะไรเอาของมาให้คุณกินแล้วคุณกินแล้วมันรู้สึกไม่ดีไม่โอเคไม่สบาย อันนี้ระวังเรื่องอาหารการกินนะผมมองเห็นถึงเรื่องอาหารการกินมากกว่า Devil อย่าง Devil เนี่ย มิติของการใช้ชีวิตระวังเรื่องสุขภาพนะ ตอนแรกผมมองนึกว่าเป็นความต้องการแต่จริงๆนะพอมาเปิด10ใบปุ๊บเราเห็นแล้วว่าอ๋อ คุณต้องกินอะไรมัน สักอย่างหนึ่งแล้วทำให้รู้สึกร่างกายมันป่วยไข้ไม่สบายเพราะเดวิลมันเป็นเรื่องอาการติดเชื้อในทางเดินอาหาร หรือว่าติดเชื้อเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ เดวิล บางครั้งคุณอาจจะไปกินไปทำอะไรมาแล้วติดเชื้อไม่สบายป่วย อันนี้ต้องระวังนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าไพ่จัดถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งว่าเรื่องที่ต้องระวังในอนาคตคือ อย่าสุ่มสี่สุ่มห้า บางครั้งถ้าเราเลือกอะไรไม่ได้เราก็อย่าเลือก แล้วไพ่ในตำแหน่งที่แบบว่ามีการหยิบยื่นให้แล้วเรารับไว้อะ บางครั้งมันนำสิ่งไม่ดีมาให้เรา นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับดูแล้วน่าจะเป็นระวังเรื่องสุขภาพนะสุขภาพร่างกาย ที่เราติดมาจากคนอื่นนะเนี่ยเราต้องดูแล รักษาตัวเองให้ดีๆนะครับหนึ่งไม้กับ ราชาไม้เนี่ยคือต้องหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วแหละ นะครับผม จบแล้วนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ